ทุกคนคะคือตอนนี้หมูกำลังถ่ายภาพอยู่นะคะ ที่สวนดอกไม้ แต่คือตอนนี้มันเที่ยงอ่ะแล้วแบบแดดจ้ามากแล้วมันแสบตา <laughs> ถ่ายรูปก็คือยากมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมูจะพยายามถ่ายรูปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าว่าตอนเที่ยงมันไม่โอเค เดี๋ยวไปสวนดอกไม้ที่อื่น อาจจะไปช่วงสี่โมงเย็นจะดีกว่า
มาเที่ยวปางดอกไม้ในครั้งนี้ มาผิดเวลาไปหน่อยค่ะทุกคน มาซะเที่ยงเลย ร้อนมากๆเลยค่ะ แต่เราก็ยัง enjoy กับความสวยของดอกไม้อยู่นะคะ ดูจากคลิปได้เลยค่ะ หมูเริงร่ามาก แต่ในความโชคร้ายของเรายังมีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ปีนี้หมูโดนเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยค่ะทุกคน ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้กินเค้กในรอบกี่ปีเนี่ย หมูจำไม่ได้แล้ว แถมยังมีเด็กน้อยน่ารักน่ารักสองคนนะคะ มาร่วมแจมด้วยค่ะ น้องอะค่ะ น่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ รู้งานจริงเชีย
ทุกคนคะ ตอนนี้หมูลงมาจากสวนดอกไม้แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โป่งแยงแอ่งดอยนะคะ บรรยากาศในร้านอาหารก็คือดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆดีกว่า ไปกันค่ะ
เป็นร้านอาหารที่หลายล้อมไปด้วยธรรมชาติอะค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ แถมยังมีลำธารเล็กๆนะคะ อยู่ข้างร้าน ทานอาหารเขาเสียงลำธารเนี่ยฟินสุดๆไปเลยค่ะ
ทุกคนเรามาถึงโป่งแยงซิปไลน์แล้วนะคะกำลังจะพากันไปเล่นนะ หมูเองก็อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่าหมูใส่เดรสสีขาวก็เลยไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าไม่ขี้เกียจเปลี่ยนกางเกงอะ
ต่อกันที่โป่งแยง Zipline and Jungle ค่ะทุกคน ที่นี่มีกิจกรรมมากมายให้เล่นนะคะ หวาดเสียวทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นจักรยาน jungle bike quick jump หย่อนตัวลงจากต้นไม้ พร้อมทั้งรถไฟเหาะ Jungle Coaster สำหรับหมูแล้วก็มีสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน เล่นไปก็จะเป็นลมไป ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ทุกคนคือหมูอะเกาะขาพี่ต้นแบบแน่นมากอะคือกลัวมากๆอะ เอ๊ะอันนี้ก็คือจะจบแล้วทุกคนกำลังจะไปคืน ก็สนุกดี บ๊ายบาย ทุกคนคะหมูไปเล่น Jungle Coaster อ่ะเลือกถูกเรียกถูกแล้ว <laughs> ก็จะเรียกถูก ก็เล่นจบแล้วทุกคนน่ากลัวมากสามนาทีก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ไปที่พักกันก่อน ทุกคนคะหมูถึงแล้วนะคะที่พักโกย่า ม่อนแจ่มนะคะเขาเพิ่งเปิดได้หนึ่งปีแล้วคือตอนนี้แบบอากาศเย็นมากน้องหมูนอนเต็นท์นะคะทุกคน อยากจะเก็บภาพบรรยากาศที่เต็นท์ให้นะแต่ติดว่ามากันแบบเย็นมากแล้วค่ะแล้วก็ตกลงเรื่องที่พักกันอยู่เดี๋ยวยังไงตอนเช้าพรุ่งนี้นะหมูจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนนะแต่ว่าวันนี้เย็นนี้เราจะมีกินหมูกระทะที่ดอยกันเดี๋ยวพาไปกินหมูกันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าหมูกระทะที่นี่จะอร่อยสู้กับดอยเสมอดาวได้หรือเปล่า ป่ะ
สำหรับหมูกระทะบนดอยที่โกย่ารีสอร์ทนะคะ ประทับใจเกินคาดมากเลยค่ะทุกคน นอกจากหมูกระทะจะอร่อยมากแล้วนะคะ ชุดผักสดที่ได้มานะคะ ก็เป็นผักสดจากสวน แถมได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ราคาหมูกระทะต่อชุดเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะคะ ทั้งคุ้มทั้งฟิน แถมเจ้าของที่นี่นะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ เป็นกันเองสุดๆ
ใช่ไหม
มา ตีมันตี
คือ
ตีขึ้น
ตีขึ้นอ่าอร่อยไหมสรุป
เหมือนกรดไหลย้อนอร่อย
อ่าโอเคอร่อยแหละ
เออ
ตื่นแล้วค่ะทุกคน คือเช้านี้หมูตื่นมาเพื่อจะมาดูน้องหมอกนะคะ แต่สุดท้ายก็คือไม่มีหมอก อ่า เราอยากจะดูพระอาทิตย์ สุดท้ายก็พระอาทิตย์ไม่ขึ้น เออ ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเช้าทำไมนะคะ อันนี้คืออกหักเจ็บหนักยิ่งกว่าดอยเสมอดาวอีกนะคะ ที่ที่นี่ม่อนแจ่มนะคะ เจ็บมาก ตื่นเช้าทำไม ตื่นมาแล้วก็ไม่เจอ และตอนนี้หกโมงครึ่งจะเจ็ดโมงแล้ว ยังไม่เห็นพระอาทิตย์สักดวงเลยนะคะ
ขึ้นดอยรอบนี้ไม่เห็นน้องหมอกอีกตามเคยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตื่นเช้ามาเราก็ได้เห็นบรรยากาศสวยๆ ได้ยินเสียงธรรมชาติ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องในตอนเช้า ได้สัมผัสอากาศเย็น แค่นี้ก็ใจฟูมากๆแล้วค่ะ สำหรับทริปเชียงใหม่นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปีนะคะทุกคน หมูขออวยพรให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีในปีหน้า เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับทุกๆคน และขอให้มีความสุขในวันนี้ให้มากที่สุดนะคะ พรุ่งนี้มันก็ยังไกลไป เราควรจะทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุด ให้ดีที่สุด enjoy กับครอบครัวให้มากที่สุด แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ